ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วพารวยค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เมื่อวานลาวสามัคคีวีของเราก็คือแบบไม่มานะคะ ก็คือหลุดนั่นเองนะคะ ทุกคน หลุดไปเลย เขาออกเหมือนกันแล้วก็เลยหลุดไปเลยนะคะ ทุกคน อ่ะ สูตรที่หนึ่งค่ะ วิ่งรูดนะ สามเจ็ด วันนี้ไปสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ ทุกคน สามเจ็ด สามเจ็ด พันสามเด้อ สามสอง สามหก สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก สามเจ็ดสี่ อะไรเอ่ย ลาวสามัคคี โอเค เน้นนะคะ แอะ กันไว้ให้หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ่ะ วันนี้ไม่อยากพูดเยอะ สูตรสองนะคะ สูตรสอง สูตรสองต้องเปลี่ยนปากกาคนละสีทุกคนจะได้ดูง่ายนะคะ ก็ไม่แตกต่างกันเนาะ นะคะ นะคะนี่อ่ะ ดูปากกาคนละสีจะได้แบบ แตกแตกต่างไงถ้าสีเหมือนกันแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยจะได้ดูง่ายๆนะคะ อ่ะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะลาวสามัคคี วี ไอ พี ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ